ขอให้โชคดีมีความสุขครับขอทุกท่านรับจบรับบานหน้าบัตร
เออ ยังไงไม่ถ่ายคนสวยอ่ะใช่ไหมคนคนสมมุติอ่ะ ลงมาถ่ายลงมาให้มาถ่ายข้างล่างก็ได้
来我们属于学校以及属于幼儿园的老师，为大家在线上一起欢乐。
ตำนานสวรรค์นะครับซึ่งเป็นที่เชื่อว่าเป็นสัตว์แห่งโชคลาภนะครับ และนี่ก็เป็น ครับนานๆเราได้จะ ได้มาเห็นนะครับในการแสดง
เป็นความสามารถอย่างยิ่งเลยค่ะ
ครับ หาชมได้ยากนะครับ ในลักษณะอย่างนี้
และในขณะเดียวกัน มังกรพ่นไฟ
ครับ มังกรพ่นไฟพันเสานะอยู่บนท้องถนนนะตอนนี้
ก็ได้ทะยานขึ้นสู่ฟากฟ้า
ครับสำหรับชุดแสดงเองกอนะครับจากศาลเจ้าแม่ทองคำนะครับอำเภอวังทองนะครับที่พาน้องๆและเยาวชนนะครับ แสดงชุดเองกอนะครับความ น้องนะครับจากศาลเจ้าแม่ทองคำอำเภอวังทองชุดแสดงเองกอที่แสดงนะครับ
เป็นการ